สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลโอมอีกแล้วนะครับคูโบต้าเอเชียบ้านดุงนะครับ ก็มาจัดโปรโมชั่นนะครับ ส่งท้ายเดือนให้กับลูกค้านะครับ นี่มีสอบถามกันเข้ามานะครับ ว่ามีรถตักบุ้งกี๋เกษตรไหมนะครับ ก็มีนะครับที่ร้านมีนะครับ ที่คูโบต้าบ้านดุงก็มีทั้งตัว ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สี่สิบ แรงนะครับ นี่ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ๆนะครับ อยากแวะเข้ามาชมรถนะครับ มาเลือกดู ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามโอมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง หก สี่ หก หก สาม นะครับ เข้ามาชมรถได้นะครับ เดี๋ยวผมให้รายละเอียดอีกทีนึงนะครับ มีทั้งตัว สี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัว ห้าสิบ นะครับ นี่เป็นบุ้งกี๋นะครับ นี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่มองหารถตักอยู่ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อเซลล์โอมได้ครับผมนี่วันนี้มีส่งอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม เจ็ดห้า นี่ อันนี้บุ้งกีอ่ะมาต่อกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบุ้งกีนะครับ เกษตรพร้อมกาดตัวนี้เป็น สี่สิบ แรงม้านะครับ รถปี หกห้า นะครับ ลูกค้า นี่ เดี๋ยวผมพาดูเลย คันนี้ยังสวยอยู่เลยนะลูกค้ายางเต็มๆนะครับ นี่สียังสดอยู่เลย สีเดิมนะครับ ลูกค้า นี่ สีเดิมเลย นี่ สีเดิมเลย นี่ปี หกห้า นี่ครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ลูกค้า นี่ ชั่วโมงการทำงานของเขาก็ไม่เยอะนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่มีรอยอย่างนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ ลูกค้า หลังจองทางเราก็จะมีบริการตรวจเช็คนะครับ ปรับสภาพเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับ อย่างนี้ก็ ทำการเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่อีกทีนึงนะครับ นี่ นี่ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับ ว่าเป็นรถปีใหม่นะครับ ชั่วโมงน้อยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ผ่อนสูงสุดได้ หก ปีนะครับสำหรับรถมือสองนะครับ นี่ ถ้าส่งเป็นแบบรายปีรายปีก็จะอยู่ประมาณปีละ เก้าหมื่น นะครับ ปีละ เก้าหมื่น บาทนะครับ มีงวดย่อยเดือนละ สองพัน บาทนะครับ สิบเอ็ด เดือน พอรอบปีเราก็จ่ายอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับ นี่มีหลายราคานะครับ ลูกค้ามี ห้าแสน นะครับ สี่แสน กว่าบาทก็มีครับ ก็ขึ้นอยู่กับอ่าปีรถนะครับ สภาพรถแล้วก็ชั่วโมงการทำงานนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามารถรถได้นะครับ ลูกค้า มีแต่สวยๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี่อีกคันนึง นี่ อันนี้ก็ สี่สิบ แรงเหมือนกันนะครับ นี่บุ้งกี คันนี้สวยนะครับ สวย สวยกริบเลย คันนี้น่าจะใหม่สุดในร้านนะครับ ลูกค้า เป็น รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สี่ร้อย ชั่วโมง นี่ สวยๆเลย อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะ ก็ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้อีกทีนึงนะครับ ลูกค้า นี่ น็อตยังใสๆเลยครับลูกค้า เนียนกริบเลย นี่ ใครที่กำลังมองหารถอยู่ก็ลองเข้ามาดูก่อนได้นะครับ นี่มีรถให้เลือกเยอะนะครับ ลูกค้ามีแต่สวยๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่หรือลูกค้าท่านใดอยากได้รถรุ่นไหนนะครับ อยากสอบถามรายละเอียด รุ่นไหนก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือโทรเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านก็มีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ นี่ มีให้เลือกเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าสี่สิบ ห้าสิบ ก็มีนะครับ นี่ โอเคสำหรับวันนี้โอมก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวโอมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ด้านล่างนะครับ ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นดีเลยนะครับ ต้นปีด้วยนี่ส่งท้ายเดือนมกราคมนะครับสำหรับวันนี้โอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ